กูรู้กูรั่วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงความรู้สึกหลังจากที่ดูฟุตบอลคิงคัพนะฮะ เมื่อวานนี้ที่ไทยเจอกับมาเลเซียนะครับ เสมอในเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าไทยโดนนำ หนึ่งศูนย์ มา นานเลยทีเดียว มาตีเสมอเอาช่วงนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาไป ห้า นาที นาทีที่ เก้าสิบห้า นะครับผมได้ลูกฟรีคิกมาแล้วก็หม่งเข้าไป นะฮะ พรรษาเหมวิบูลย์นะครับ ก็ เป็นเซนเตอร์ด้วยนะ นะจากบุรีรัมย์นะครับ ก็ยิงเข้าไปนะ แล้วก็มาเตะจุดโทษกัน นะฮะ ห้าคนปรากฏว่าทีมชาติไทย ยิงไม่เข้าหนึ่งคนนั่นคือสุประโชคสารชาตินั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวก็ถึงกับ โอ้โหเศร้าโศกเสียใจนะฮะ ผู้จัดการผู้จัดการต้องเข้าไปปลอบกันใหญ่เลย อันนี้คือดูอันนี้คือรายงานให้ฟังก่อนแต่ว่าภาพรวมของเกมเนี่ยต้องบอกว่ามาเลเล่นดีมากนะครับครึ่งแรกมาเลกดเราได้แบบ ผมยังงงว่าเอ๊ะมาเลเขาตัวเขาตัวจากไหนกันเหลือยังไงทำไมแมตช์นี้รู้สึกว่าจริงๆคิงคัพไม่ใช่บอลคือมันมันจะกึ่งกึ่งอารมณ์แบบไม่ใช่เอาเป็นเอาตายอ่ะเป็นแมตช์แบบกึ่งกึ่งจะเป็น friendly match ด้วยซ้ำนะฮะ อ่า เราก็ไม่รู้ว่ามาเลเขาเตรียมตัวอะไรมายังไงแต่ว่าสถิติย้อนหลังไปห้าแมตช์หรือ ประมาณหลายปี เจ็ดแปด ปีมั้งทีมไทยไม่เคยชนะมาเลเซียได้เลยนะครับชุดใหญ่นะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เออน่าแปลกใจเหมือนกันแล้วยิ่งชุดนี้เนี่ยก่อนการแข่งขันเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายสำนักให้ไทยเป็นต่อมากๆเลยนะครับเพราะว่า ถึงแม้สถิติจะจะจะขี่กันแบบนั้นแต่ว่าตัวของไทยเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเราก็นะ เอาง่ายๆว่าตัวไทยลีกนี่ full team นะฮะแล้วซ้ำดีกว่านั้นก็คือเราได้ตัวจากเจลีกมาเต็มๆเหมือนกันนะฮะเจชนาทิพย์มาเต็มๆสุภโชคมาแบบเต็มเหนียวนะฮะนี่คือชุดแบบ ผมว่าน่าจะชุดใหญ่สุดของไทยตอนนี้แล้วไม่น่ามีใหญ่กว่านี้แล้วนะฮะ ก็เรียกได้ว่าธีราทรก็ลงเนอะลงกันหมดอะนะฮะ สุประชัยใจเด็ดก็ดาวซันโวใช่ไหม เต็มเหนียวอะไม้ง่ายมีสารัตที่หลุดไปนะฮะแล้วก็ได้อ่าสุมัญญามาแทน นะครับก็ ครึ่งแรกไทยโดนกดยับเลยโดนกดยับเลยเล่นกันไม่ได้เลยครับบอลเพลสบอลอะไรต่างๆดูมิติมีจ่ายทรงจ่ายเสียกันแบบ ดูต่อบอลไม่ติดเลยครับครึ่งหลังเปลี่ยนตัวสามตัวเนอะแล้วก็เออมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งคือเจชนาทิพย์เจ็บตั้งแต่นาทีสิบสี่นะฮะเจเจ็บ อันนี้คือจุดใหญ่แล้วที่ ไม่มีตัวสร้างสรรค์เกมแบบแบบเจละคือหายไปเลยนะครับผมคือพอเจเจ็บคนที่เปลี่ยนลงมาคือสุมัญญาเนอะ ซึ่ง ถามว่า ถามว่าสุมัญญาลงมา เป็นอะไรไหมผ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 มไม่ได้เป็นอะไรกับสุมัญญาแต่ว่าผมงงว่า สุมัญญาคือคนที่มาแทน มาแทนเอ่อ มาแทนสารัตเนอะ แล้วเข้ามาเก็บตัวคนสุดท้าย ในตำแหน่งเดียวกันมีทั้งจักรพันธ์ใช่ไหมสุมัญญาลงไปทำไมจักรพันธ์ไม่ลงเพราะว่าจักรพันธ์มาเก็บตัวก่อนสุมัญญามาทีหลังคุณเอาเขามาแล้วอ่ะคุณเอาเขามาเป็นตัวจริงก่อนหน้าแล้วอ่ะแต่คุณไม่ใช้เขาแต่คุณไปใช้ตัวที่เพิ่งเอามาเปลี่ยนแทนอย่างเงี้ยเอามาแทนอ่ะ มันก็งงๆว่าเอ๊ะสรุปแผนทำทีมมัน มันยังไงหรือว่าฟอร์มตอนซ้อมสุมัญญาดีกว่าจริงๆอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าคิดตามตรรกะคนที่มันมาก่อนถูกที่ถูกเลือกมาเป็นใน choice แรกอ่ะมันก็ควรจะได้ลงก่อนมาตามหลักของของการเลือกอะอะไรแบบเนี้ยนะฮะนั่นแหละปัญหาของผมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือ เกมมันก็ ครึ่งหลังถามว่าดีขึ้นไหมก็ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นแต่ว่าก็ โอ้โหมันก็ยังไม่ได้แบบสุดขนาดนั้นน่ะ นะฮะมันไม่ได้สุดขนาดนั้นหลายๆคนก็เหมือนกับยังเล่นกันแบบไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่การแก้เกมของมาโน่ก็ผมว่ามันยังไม่ไม่ ไม่มีมิติเท่าที่ควรนะครับอันนี้ต้องวิจารณ์กันตรงๆเลยนะฮะเราผมอาจจะไม่ได้ดูบอลเยอะหรอกแต่ว่า รูปเกมที่มันออกมาเป็นแบบนั้นน่ะ นะฮะก็พยายามทำดีกันที่สุดแล้วใช่ไหมเข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้นะฮะ ตัวที่เปลี่ยนลงมาก็ทำให้ทำให้มันมี มิติมากขึ้นนะเข้าใจสุมนัสหลุดไปสองลูกเดี่ยวๆนะครับเสียดายมากที่ยิงไม่เข้า ดูช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะฮะพี่ตุ๊กปิยพงษ์ก็พูดผมดูหลายครั้งนะ ผมพยายามดูข้อมูลจากหลายๆช่องนะเนี่ยพี่ตุ๊กพูดหลายทีแล้วเป็นปีแล้วด้วยนะหลายปีแล้วด้วยนะว่าโค้ชไทยอ่ะก็เอาหมายถึงว่าบอลไทยควรจะมีโค้ชกองหน้าได้แล้วเออนี่ก็เรื่องจริงนะ เออเรื่องจริงของพี่ตุ๊กเลยที่เขาพูดมาปิยพงษ์นะคือแบบเออว่ะ ผู้รักษาประตูยังมีโค้ชเลยแต่โค้ชกองหน้าแม่งไม่มี โค้ชกองหน้าไม่มีเออแม่งก็เป็นอะไรที่แบบ จริงๆมันควรจะมีเนอะเพราะว่ากองหน้ามันคือแบบมันคือจุดสูงสุดแล้วอะของการของการที่ทำให้ทีมชนะเนอะกองหน้ายิงไม่ได้ทีมก็ไม่ชนะเนอะ คือแบบ เออแต่เราไม่เคยมีโค้ชกองหน้าทำไมวะ ทำไมโค้ชกองหน้าไม่มีวะเป็นคำถามที่ผมแบบเออว่ะพี่ตุ๊กแม่งพูดมาผมก็แบบเออว่ะทำไมแม่งทำไมไม่จ้างวะหรือทำไมไม่มีวะหรือยังไงวะเอาโค้ชนอกพี่ตุ๊กพูดคนไทยเนอะ แต่ผมมองว่า จริงๆถ้ามันยังไม่มีอ่ะคนไทยก็ได้หรือถ้ามันมันจะมีแบบถ้ามึงจะเอาแบบ โหดๆไปเลยก็เอา นอกมาเลยเอาแบบเอาแบบมีการันตีมาเลยว่าเออตัวเนี้ยแม่งโค้ชจริงๆแบบสอนมาแล้วแม่งประสบความสำเร็จจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจ เออสรุปทีมไทยแพ้นะครับยิงลูกโทษแพ้ไปตกรอบ คิงคัพไปชิงที่สามนะฮะ ก็เรียกได้ว่าแล้วเจอทรินิแดดแอนโตเบโกใช่ไหมผมดูฟอร์มมานะ ที่แพ้มานะ คือแบบ แม่งไม่ธรรมดานะเว้ย ไม่ธรรมดา ผมพูดเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ แล้วผมดูเอ่อหลายๆช่องนะ ต้องบอกว่าสื่อตอนนี้เล่นกันแรงมาก รวมถึงคนที่คอมเมนต์แฟนบอลต่างๆ ค่อนข้างมีอารมณ์ร่วมที่แรงมากๆนะฮะ แมตช์แรกนี่ต่อคิวตั้งแต่ตีห้าซื้อตั๋วเข้าไปดู เดี๋ยวมาดูแมตช์สอง แมตช์สองผมบอกเลยนะครับ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาที่ ไม่ใช่แค่ นักฟุตบอลนะเว้ย ไทยเนี่ยเราอยากจะก้าวข้ามอาเซียนมานานแล้ว ถูกไหม เราเคยก้าวข้ามนะเว้ย ช่วงพี่โก้ซิโก้ทุกคนจำได้ตอนนั้น Dream Team ทุกคนจำได้ติกิตากะ ต่อบอลตึกตักตึกตัก ตอนนั้นคืออาเซียนไม่ได้แดกเลยนะ ไม่เห็นบอลจากไทยเลยนะ คือเหนือ แล้วเราขึ้นไปแพ้ญี่ปุ่น ชิงแชมป์เอ่อตอนนั้นบอลโลกนะ แพ้คัดเลือกบอลโลก แพ้ญี่ปุ่น แพ้ไปสี่ลูกเนอะ ก็ ก็มีมีหลายหลายคนพูดว่าแบบ โอ้โหแบบ ผมอายอะไรเงี้ย ผมแบบบอลโลกอะไรเงี้ย แบบเขินอะไรเงี้ย คือแบบ ตอนนั้นนะ ตอนนั้น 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 แต่ตอนเนี้ย ผมยังรู้สึกว่าเราแม่ง คือ คือ คือญี่ปุ่นเคยเท่าๆกับไทยใช่ไหม แล้วญี่ปุ่นก็ก้าวข้ามไป แล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นเลย คืออยู่ระดับแบบ ตอนนี้คือยุโรป อเมริกา บราซิล อะไรเงี้ย คืออยู่ตรงนั้นมาแล้ว อยู่ญี่ปุ่นอยู่ตรงนั้นมาแล้ว แล้วไม่ลงนะ คือเราขึ้นไปก็ ร่วงใช่ป่ะ เคยขึ้นไปถึงก็ก็ร่วง เขาอยู่ตรงนั้นละ แต่เราอะ เราอะเคยขึ้นไปตรงนี้ไง แต่เราแม่ง ตอนเนี้ยแทนที่เราจะอยู่ตรงเนี้ย เราไม่อยู่ เราร่วงมา แล้วร่วงมาเนี่ย เราร่วงมาเนี่ย โอ้แป๊บนึง แล้วเราร่วงมาเนี่ย คือแบบ ตอนเนี้ยเรากำลังจะร่วงไอ้จากที่ร่วงเนี่ย คืออาเซียนเว้ย ตอนเนี้ยคือ คืออาเซียนนะ เราเราจะร่วงไปอีกเว้ย คือแบบเฮ้ย ทำไมเราร่วงวะ อาเซียนเนี่ย จริงๆเราต้องขี่นะ แล้วจะถึงญี่ปุ่นเนี่ย เราอยู่ตรงนี้นะ เราไม่ควรอยู่ตรง เราไม่ควรอยู่ต่ำกว่าอาเซียนแล้วอะแต่ตอนเนี้ย ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาทุกคนสังเกตไหมบอลทุกรุ่นเลย เราแพ้ลาวเนอะ เราแพ้มาเลเซียเนอะ เราตกรอบ คือแบบ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ ไอ้ไอ้ step ที่เราที่เราปูไว้แล้วเราแบบลีกเราแข็งแกร่งเราขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมเราเราร่วงวะ มันเป็นเพราะอะไรวะ เออมันเป็นมันเป็นเพราะอะไร ดูช่องพี่บู พี่บูกล่าวทิ้งท้ายไว้ บอกว่าถ้าทำไม่เป็นก็ออกไป เออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่า เออ มัน มัน มันแปลกอะแล้วอย่างที่บอกผมจะบอกไว้เลยนะครับ ถ้าแมตช์หน้าไทย ได้ที่สี่คิงคัพนะ แพ้ทรินิแดดแอนด์โตเบโกนะ อันเนี้ยบอกเลยว่า อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายอะไรหรือเปล่า หรือมันจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า แต่ คอยดูครับ โหดกว่าแมตช์นี้